อึดอัดนะเข้าใจไหม
เฮ้ยเก็บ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 โอ้คุณมินผมนึกว่าตำรวจมา
โอ้โห นี่พวกมึงเอาอีกแล้วนะ เล่นไพ่กันอีกแล้วนะ
คุณมินมาก็ดีแล้วผมขอยืมเงินอีกหน่อยได้ไหม
ยืมอะไร อันเก่ามึงก็ยังไม่คืน
ก็แค่เศษเงินของคุณมินน่ะ
เออสัก50,000ก็ได้เจ๊เดี๋ยวสิ้นเดือนคืน
มาเศษอะไร อันเก่ามึงก็ไม่ยังไม่มีปัญญาคืนเลย เอา50,000ใช่ไหม
ใช่เจ๊
เออ มึงอย่าเบี้ยวกูอีกนะกูเหนื่อย
เดี๋ยว อีกสิ้นเดือนผมคืนจริงรอบนี้ไม่บิด
อืม
ถ้ามึงเบี้ยวนะกูจะส่งลูกน้องไปจัดการมึงสองคนเลยนะ
จริงเจ๊จริง อืมได้เลย
เออ
นี่ก็สิ้นเดือนละเราจะเอาเงินจากไหนไปคืนคุณมินอ่ะ
นั่นดิยังหาไม่ได้เลยอะ
เออ
เราจะเอายังไงกันดีวะ
เงินมา
ไหนพวกมึงบอกจะคืนกูสิ้นเดือนไม่ใช่หรอ นี่ก็เดือนใหม่แล้วนะ
คุณมินผมยังหาไม่ได้เลยขอเวลาอีกหน่อยได้ไหมครับ
มันลงมารอเวลาอะไรอีก กูให้เวลามึงเยอะแล้ว กูรอมึงไม่ไหวแล้วเนี่ย หมดแล้ว
ผมขอเวลาอีกหน่อยนะนะขอเถอะนะเจ๊นะ
งั้นมึงก็ให้ลูกมึงมาแต่งงานกับกู เดี๋ยวกูจะยกหนี้ให้ แล้วก็กูจะให้สินสอดมึงอีก5 ล้าน ไม่งั้นถ้าลูกสาวมึงไม่ยอม กูจะสั่งลูกน้องไปเก็บพวกมึง กูให้เวลาแค่7 วัน
เจ๊อย่าทำแบบนี้เลย นะครับเดี๋ยวผมคืนจริงๆผมขอเวลาอีกนิด
กูไม่รู้ กูไม่เชื่อมึงแล้ว กูรอมึงไม่ไหวแล้ว กูจะเอาลูกสาวมึง
พ่อแม่
ลูก
หนูสอบติดแล้ว
นี่แกมาก็ดีละ ถ้าแกไม่ทำตามเงื่อนไขที่กูให้พ่อกับแม่มึงอะพ่อแม่มึงไม่รอดแน่
นี่มันเรื่องอะไรกันอ่ะแม่ มันคือเงื่อนไขอะไรทำไมเราต้องทำด้วย
ลูกคุณมินเขาชอบลูกนะลูกไปแต่งงานกับเขาไหมไปอยู่กับเขาแล้วสบายนะ ถ้าลูกไม่แต่งเขาจะมาทำร้ายครอบครัวเรานะ
ไม่เอาหนูไม่แต่ง
ถ้ามึงไม่ทำตามคำที่พ่อกับแม่บอกนะก็ตัดขาดกันไปเลยไม่ต้องมาอยู่กับกู
เราก็คงต้องทำจริงๆสินะ ไม่งั้นพ่อกับแม่เราก็ต้องโดนทำร้าย คงมีทางออกทางเดียวที่เราจะช่วยพ่อแม่เราได้
รักคือไม่รัก มันบังคับกันไม่ได้
สวัสดีค่ะคุณทนาย
สวัสดีค่ะ มีปัญหาอะไรมาปรึกษาทนายคะ
ถูกเจ้าหนี้ข่มขู่ให้สมรสด้วยค่ะ
ลักษณะการข่มขู่เป็นยังไงอะคะ
ใช้คำพูดข่มขู่และมีพฤติกรรมที่ร้ายแรงค่ะ
เขาข่มขู่ใครคะ
ข่มขู่พ่อแม่ว่าจะทำร้ายพ่อแม่และได้โชว์ปืนกับพ่อแม่ค่ะ แล้วก็มีการข่มขู่หนูด้วยค่ะ
แล้วการข่มขู่นี้ทำให้กลัวจนต้องมีการสมรสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ หากไม่มีการข่มขู่จะไม่สมรสแน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากการข่มขู่กี่วันคะถึงจะมีการสมรสกัน
7 วันค่ะ
อ๋อค่ะ หลังจากที่พ้นจากสถานการณ์ข่มขู่แล้ว ได้ใช้ชีวิตร่วมแบบเป็นสามีภรรยากับเจ้าหนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะเพราะว่าหนูไม่ยินยอมค่ะ
อ๋อค่ะ ขณะนี้ยังไม่เกินเวลา1 ปีนับจากวันที่พ้นการข่มขู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คุณมีหลักฐานอะไรที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าการกระทำของเขาเป็นการแบบข่มขู่คุณคะ
มีคนในบ้านแล้วก็มีเพื่อนข้างบ้านด้วยค่ะที่เห็นเหตุการณ์
อ๋อค่ะ สถานะทางกฎหมายนะคะ การสมรสนี้ถือเป็นโมฆียกรรม หมายความว่าการสมรสนั้นมีผลสมบูรณ์อยู่ในขณะนี้ ทั้งคู่ยังถือว่าเป็นสามีภรรยากัน แต่คุณมีสิทธิ์ยื่นฟ้องขอเพิกถอนการสมรสได้ แล้วก็ต้องยื่นฟ้องขอเพิกถอนภายใน1 ปี นับแต่พ้นจากวันจากการข่มขู่ แต่ถ้าหากปล่อยให้เกินกว่า1 ปีหรือแสดงพฤติกรรมที่ยอมรับการสมรส เช่นอยู่กินกับเจ้าหนี้ในฐานะสามีภรรยา จะถือว่าคุณให้สัตยาบันแล้ว และคุณจะไม่สามารถเพิกถอนได้ จากที่ฟังข้อเท็จจริงนะคะ กรณีของคุณเข้าข่ายตามมาตรา 1507 การสมรสของคุณจึงถือเป็นโมฆียกรรม เพราะการสมรสนั้นเกิดจากการข่มขู่ที่ร้ายแรง และคุณตัดสินใจสมรสเพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายกับพ่อแม่ของคุณ สิทธิของคุณก็คือ ขอเพิกถอนการสมรสได้ภายใน1 ปี นับแต่วันที่พ้นจากการข่มขู่ ซึ่งตามข้อมูลที่ให้มายังไม่ขณะนี้ยังไม่เกินกำหนด1 ปี สิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือรวบรวมหลักฐานเช่น อัดคลิปหรือพยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์ หากคุณต้องการให้ทนายช่วยร่างคำฟ้อง และยื่นฟ้องต่อศาล เราจะช่วยคุณในกระบวนการนี้ทั้งหมดค่ะ แล้วก็หากคุณยังใช้ชีวิตร่วมอยู่กับคู่สมรสโดยไม่มีข้อโต้แย้ง อาจจะถูกตีว่าเป็นการให้สัตยาบัน ซึ่งทำให้สิทธิเพิกถอนทั้งหมด ดังนั้น หากต้องการดำเนินคดีควรแยกตัวออกจากการใช้ชีวิตคู่โดยเร็วที่สุดค่ะ
อ๋อค่ะ จะรีบกลับไปรวบรวมหลักฐานให้เร็วที่สุดไม่เกินกำหนด1 ปีค่ะแล้วก็จะดำเนินคดีให้เร็วที่สุดค่ะขอบคุณคุณทนายมากค่ะ
ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ถ้ามีปัญหาอะไรหรือต้องการปรึกษาเรื่องอะไรมาสอบถามทนายได้ตลอดเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องทนถูกบีบบังคับซ้ำๆเอากันอย่างนี้ใช่ไหมต้องการเป็นใหญ่ใช่ไหม